เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต ประกันรายได้ข้าว เดินทางมาถึงงวดที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่ สามสิบเอ็ด เป็นราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่าง ราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่ สามสิบเอ็ด ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับข้าวชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบห้าจุดสองแปด บาท สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบจุดหกหนึ่ง บาท สี่ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์สอง บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสี่ บาทสำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ โดยมีอัตราส่วนต่างที่ธกส ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินในงวดที่ สามสิบเอ็ด ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งพันแปดสิบสี่จุดเจ็ดสอง บาท สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาสูงกว่าเป้าหมายนะคะ สี่ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ ห้าร้อยสิบสี่จุดเก้าแปด บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบจุดหนึ่งหก บาทนะคะ และในงวดที่ สามสิบเอ็ด นี้ชดเชยส่วนต่างให้กับข้าว สาม ชนิดนะคะ